กลับแล้ว มา เอาจอดที่หุ่น วันนี้วนได้โอ้ยเป็นแบบรับยากอีกหลายมันสูงเนาะตัวแก้วเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยรถหน่อยแค่แย่มันแพงหมดเนี่ย
ผมเข้านี่แล้วแมคโคร
สองชั่วโมงเลยครับพี่
แมคโครผมก็บ่เข้าผมออกไปมีจงมองว่างมองทางออกแมคโคร
ก็แม่โคก็เศร้าบาทเลย ก็
มีมองว่างผมจอดมองนั้นเลย
พอดีเลย เดี๋ยววนอยู่
ลองลองเข้าไปหนึ่งนะเด้อ
บอกแม่โคบอก
มีแท็กซี่ผมจอดอยู่นั่นน่ะ
มันปิดจังโมง
ฮะ
ปิดจังโมง
บอบอมันบ่ปิดคือคือเขาเขาแมคโครเราออก
เปิดตลอดเนาะ
เขาแมคโครเราออก
ครับมองไหน
ทางเขาแมคโครน่ะเขาไปแล้วแล้วก็จะออก
เออข้างเขาครับ อ่า
ทางออกน่ะมันที่มีมองว่างอยู่ซ้ายมือน่ะ
มันมีมันสแกนบ่มันสแกนบ่
บอบอจะจ่ายเงินเดี๋ยวกลับขึ้นน่ะ
ฮะ
ว่าไงรับบัตรก่อนรับบัตรแล้วก็ไปขึ้นบัตรแล้วก็อยู่ซ้ายมือเห็นแท็กซี่ผมจอดอยู่น่ะ
เขียนยัง
แปดสองหนึ่งสามนั่นน่ะ
กลับมาไหม
เจ้าเขาแมคโครก่อนไหน
เอ้ยขับมาเข้ากัน
เขาแมคโครแล้วก็ออกเขาแมคโครเลี้ยวขวาเลยออกฟังออกนะไม่จะมีแท็กซี่ผมจอดอยู่
รถสิวนมาไหนเพิ่งอู้สั่นเพิ่งเลยเพิ่งเลย
เออผมจอดตรงนี้เพราะว่าผมหามองจอดบ่ได้ผมก็เลยได้มองออกผมก็เขาถามเพิ่นได้ชั่วโมงเท่าไหร่สองร้อยสามสิบผมก็ได้ออกออกไปมองว่างมองซ้ายมือมันมีมองว่างพอดี ผมก็จอดเลย
สองโมงพี่เอ็มบอมาหาโมงบอ
อ่า
ทุ่มหนึ่งสิเบิดบ่ล่ะเขาออกก่อน
อ่าออกก่อนน่ะคันคันเจ้ามองคันมองนานเกินมันจอดบ่ได้เจ้าไปฟังขุนเลยเขาบอกรถตัดจอดฟรี
แม่โคเขาออกมองมองขึ้นบัตรนะบ่ สองหนึ่งสามบ่
ฟังขุน นะ
เจ้า
บอกว่ารถข่อยผมอยู่นี่ที่ว่าเนี่ย
แล้ว
อ่าแปดสองหนึ่งสามแท็กซี่แท็กซี่เขียวเหลือง
สียังสียัง เขียวเหลืองบ่
มีจอดอยู่คันเดียวอ่ะคันบ่บ่มีคนไปจอดอีกคันหนึ่ง
บอกครับ ผมมาแต่เขาใหญ่จะปลายคนน่ะจะเพียงคนน่ะส่งขาก็แล้วมา
อ๋อ อ่า
โอ้บิดต้องสามมองคนน่ะว่าไง
ผมเข้าไปตอนแรกว่าผมมีหม่องจอดมันก็เลยวน
ได้ได้มาแล้วโอ้ยรู้สึก
เอาแม่มัวแต่เว้า
หายลืม
บ่ได้เอาเงินนั่นน่ะมาให้ให้อีหลาเซ็น เงิน เราเก่า
รถรถตั้งแต่ขั้นนี้ข่อยบ่ได้เด้ บ่ได้ได้บ่ได้เป็นเดือนเด้ก็เลยบ่น
อ่า
จ้ะบ่ได้ขั้นนี้เด้อ สามมือสามมือมาให้เลยไหม
หาแท็กซี่ยากเนี่ยเนี่ยสิ้นปีเนี่ยผมสิหานี่เนี่ยหาตัวนี้แหละซอยถ้าเบิ่ง
หาเอาหาเอารถหารถ
คัน
หารถจูเนอร์
บ่ทันได้มีรายได้เลย
ผมคิดจะไปดำ ซื้อยังซื้อเพจอ่ะ
แท็กซี่หลงทาง
ที่ลงทางป่ะ
แท็กซี่หลงทาง Channel
แท็กซี่
แท็กซี่หลงทาง Channel ก็เห็นว่าอะไรสดอยู่หนึ่งแล้วนะ
เบิ่งผมขอที่บ้านฮัก
อ๋อ
บอส เพจหยัง
ก็เขา
ยูทูบ
YouTube เออนั่นแหละเออน่ะกดเลย แล้วกดเออเนี่ยแท็กซี่หลงทาง
ภาษาไทยนี่บ่
ภาษาไทยเฮานั่นแหละ Channel ลงท้าย แล้วกดข้างล่างก็ได้
ที่หลงทาง
ก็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 เห็นว่าแท็กซี่หลงทาง เห็นไหมนี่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 เออนั่นแหละ
นี่ว่ะ
กดติดตามนะ
ตาม ตาม ดิ่งปุ๊บปุ๊บ
ส่วนมากผมว่าว่าผมบอกบ่เก่งดอกแต่ก็ว่า
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
พยายามว่าว่าเพราะว่าเขาบ่ได้อยู่นำนี่ล่ะ ก็เลยเว้า
บ้านเมียผมอยู่ไกลบ้านเพิ่นห่างกันเจ็ดกิโลนี่ นี่เกตอ่ะ
ผมจากบ้านผมประมาณห้าสิบโลศรีสะเกษคือกัน
บอก
อ่า
อยู่หลังพายุละบ้านตำแย่บ้านโน่นบ้านตำแย่นะ
อ๋อ ผมอยู่ห้วยทับทันไก่ย่างอ่ะ
อยู่ ผมเคย
อ๋อเคย
คนคน คนแข่งเก็บอะไรผมอะไรเจ้าเนี่ยยังเทียบพี่
สู้มือนี้ พอสิไปใส่บ่ได้ เลี้ยงลูกคนเดียวมันก็เลย ยาก
หลายอย่าง
เขาก็ไปเขาบ่บ่อยู่กับเฮาก็ปล่อยเขาไป
ตั้งใจเอามาไล่มาให้ ลาอะไรกันสิครับเด้
อ๋อ
เดี๋ยวผมจอดยากเดี๋ยววนก่อนไปเขาว่าไหมมาเนี่ย
อ่าลองลองไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่คุณน่ะการที่เขาอีกอ่ะการสมมุติว่ามองข่อยปล่อยมันเต็ม
ไม่ไม่ไม่ ลง
มันเต็มมันว่าเอาโลตัสเห็นเขาบอกว่าโลตัสกลับรถไปฟังคุณโลตัสฟรีเขาบอกว่า
กลับรถมา อันนี้อันนี้สองชั่วโมงสองชั่วโมงธรรมดาสามชั่วโมงปีเลย
อ่า
สองชั่วโมงแล้วก็ชั่วโมงละสามบาท เดี๋ยววนรถนี้ก่อน
อ่าป่ะ
ได้บ่หันบ่ไปยังรถหัน
อ่าแม่นนะ ขอโทษเด้อสั่นแน่พี่น้องพอดีเว้ากับ คนอยู่ข้างๆอ่ะนะ คนก็เริ่มมานั่งแล้วครับพี่น้องแต่พื้นที่เหมาะอยู่ เหมาะแห้งพื้นที่เหมาะแห้ง
ไปที่ละปะ ซ่อนนี่ไว้ก็ได้แล้วซ่อนคุณเต็มเต็มเลย
ไผของไผแน่
แต่มันเต็มเขาก็พูดตั้งนาน
จะไปกินลูกไปกินแล้ว
เก้าอี้ของไผแน่ของเฮาอันหนึ่ง
บ้านนี้ก็ได้
ไปกินมาแล้ว
กินมาแล้วติ
เออกับร้าน
พอท่านได้กินแล้ว
ไปที่ละปะไปปะกวางปะ
ฝากเก้าอี้หน่อยเด้อ เดี๋ยวสิได้มีหมองนั่งกันนะบ่มีหมองนั่ง ไปลูกพี่ไปพี่น้องไปหากินข้าวกันพี่น้อง มัวแต่มายืนไลฟ์สดลืมกินข้าว ติดตามเบิ่งก่อน รอฟังเนี่ย รอฟังเนี่ยรอทางเข้านะมี อ่า เห็นไอ้นั่น กินอยู่ โอ้น้องบอกว่า วี ไอ พี พุ่นน่ะ พูน วี ไอ พี อ๋อ วี ไอ พี เศร้าแล้ว อ่าเศร้าแล้ว เนี่ย ครับไปไปหากินข้าวไหม โอ้ยเข้าตลาดพี่น้อง จังได้ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้องคลิปนี้แค่นี้ละครับ